สวัสดีครับ คนไทยทุกคนนะ ก็คือตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศอินเดีย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าที่ผมอยู่อ่ะ มันมีอะไรบ้างที่อินเดียนะ ก็ไปดูกัน เพื่อนๆเห็นใช่ไหมจะมีทางรถไฟ ใช่ไหมก็คือ บ้านผมก่อนที่จะเข้ามา แถวนี้เขาก็จะมีรางรถไฟให้เราเข้า แล้วจะมีเสา อย่างเงี้ยนะ เราก็จะไปได้ อันนี้ก็จะเป็นเมืองผมที่ผมอยู่ นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรอีกเปล่า เพื่อนๆนะ ก็คือที่ที่ผมอยู่เขาชื่อว่านีดู นะที่ผมอยู่ คือตอนนี้ที่ผมอยู่อินเดียผมมาเรียนที่นี่ ก็เนี่ยเห็นไหม ก่อนจะเข้ามาก็จะมี รางรถไฟ ให้เราเข้านะ นี่ลองให้ดูนี่ก็เพื่อนผมนะโอเคนี่ ชื่อว่านีดูร ซึ่งผมอยู่ประมาณ ผมไปเรียนตั้งแต่ม.1 จนตอนนี้ก็ปี 2แล้วนะ ใช่ ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับผม โอเค โอเคฮะเพื่อนๆก็ที่ผมอยู่จะมีมัสยิดที่เห็นอยู่แบบตรงถนนก็จะมีอยู่ประมาณ3มัสยิดนะ อันนี้ก็จะเป็นอันแรกมัสยิดอันแรก เห็นไหม ก็มัสยิดนี้เขาเรียกว่าจินนามัสยิดคือเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ผมอยู่มาตั้ง7ปีนะผมก็ไม่ได้ออกมา ก็มีถามเด็กๆที่ข้างหลังเนี่ยเขาก็บอกว่า มัสยิดนี้ชื่อว่าจินนามัสยิด ก็โอเคนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสถานีรถไฟ ซึ่งมันอยู่ใกล้บ้านผมมาก ว่าเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็น สถานีรถไฟที่เมืองผมนะ นี่ดู ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะ ว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนนี้มันก็ปิดแล้วแหละเพราะโคโรนา เพราะโควิด-19 ใช่ไหม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ไปกันเลย เรินมาดิเฮ้ยคำ นี่ก็อันนี้ก็เพื่อนอินเดียนะ เพื่อนผมอันนี้ ผมเรียนมา7ปี ก็ได้เขาเป็นเพื่อนนี่แหละ คนเดียว โอเคนะ ตอนนี้มันเหมือนมันจะล้างนะ เพราะมันไม่มีคนอยู่ ฮะ
Again going
yes sure นี่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเข้าไป ก็เพื่อนๆนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ เห็นผมให้ดู นี่ ก็จะเป็นทางรถไฟ ที่คนเขาจะไปกัน นะฮะแต่ว่าตอนนี้รถไฟไม่มา ใช่มันก็เซ็งนิดนึง นะฮะ ใช่ก็คือเราจะสามารถเข้ามาได้ มาแบบ มาชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทุกคนก็จะมากันที่นี่ นะฮะ โอเค ก็แค่นี้ผมมาโชว์แค่นี้แหละ โอเคเพื่อนๆที่นี่แถวนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบร้านขายของนะแต่ว่าเขาก็ปิดไปเพราะว่า เขาปิดไปเพราะว่า มันเป็นวันศุกร์แล้วทุกวันศุกร์เขาจะเปิดประมาณ6 โมงอะไรเงี้ยเขาจะปิดตอนเช้าเปิด6 โมง ก็ทุกคนก็จะเห็นว่าร้านมันแบบเห็นไหม เขาก็จะปิดกันอยู่ อะไรเงี้ย นะแล้วก็มีร้านเกมอยู่ด้วย ในร้านนี้ นะ ก็นั่นแหละ แต่ว่าเสียงนี้จะดังหน่อยเพราะว่าทุกคนจะบีบแตรนะถ้าที่อินเดีย โอเคไปดูกันว่ามีอะไรอีก ที่ที่ผมอยู่ เพื่อนๆตอนนี้ก็ นี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลของอินเดียนะ ที่เมืองผมอยู่ที่นีดูอ่ะเขาก็จะมีอันนี้ ก็คือว่าหมอจะมาประมาณตอน สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งเนี้ยถ้ามุดเราแบบไม่สบายมากก็ต้องไปที่อื่นไปอีกเมืองหนึ่ง นะก็จะเป็นประมาณนี้ของที่อินเดีย คนเห็นใช่ไหมครับ นั่นแหละฮะ ก็เดี๋ยวไปดู ร้านอาหาร กันว่ามันจะเป็นยังไง โอเคไปกันเลย เพื่อนๆถ้าสมมติเราไม่สบายใช่ไหมเราก็ไปหาหมอตรงนั้นใช่ปะไปแล้วเขาก็จะเขียนบิลมาให้ว่าเอายาตรงนี้ตรงนี้นี้นี้เราก็ต้องมาซื้อยาตรงเนี้ยร้านที่ผมบอก ร้านตรงเนี้ยใช่ไหม
அப்புறம் போய்ப்போம்.
แล้วเขาก็จะให้ยาจัดยาให้เรากิน ก็นั่นแหละฮะ
இதுக்கப்புறம் ஒரு பையன் இருக்க மாட்டான். போ, சந்தோஷமா.
นี่ก็เด็กอินเดีย โอเค What's your name?
Naufal.
Naufal ชื่อ Naufal นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวไปต่อกันเลย เพื่อนๆนะแล้วก็ที่บ้านที่นี่นะก็ยังมีมัสยิดอันที่สองอีกนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร นะเพราะว่ามันเป็น อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ข้างหลังผมก็จะเป็นเขาเรียกว่า Arabic College เป็น college มหาวิทยาลัยภาษาอาหรับ นี่นะ ผมไม่รู้ทุกคนเห็นไหมก็นั่นแหละ แล้วก็จะมีแพะ นี่แพะอินเดียแพะที่นี่มาก็คือเขาจะปล่อยเดินเล่นเลยตามสบาย นะไปไหนก็จะเห็นวัวเห็นแพะ พอเพื่อนๆตรงนู้นก็จะเป็นไหนนะ ตรงนั้นก็จะเป็นมัสยิดใช่ไหม อันนี้ก็เป็นซอยบ้านผม ก็คือนั่น นะฮะตอนนั้นเป็นซอยบ้านผมเข้าไปข้างใน นี่ก็จะเป็น อันนี้จริงๆมันไม่ใช่เป็นบ่อน้ำนะ แต่ว่าฝนตกหนักใช่ไหม มันก็เลยแบบทำไปเลย ให้เลย คือแบบนั้น ซอยนั้นตรงนั้นอะไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ มันคือบ้านผมนะ ไม่ใช่บ้านผมเข้าไปข้างใน นี่เพื่อนๆดูนี่เป็นที่ขายปลาของที่อินเดีย ที่ผมอยู่นะผมอยู่คือภาคใต้ของอินเดีย นะ ประมาณนี้ อ๋อเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกว่านิกามหาลคือที่นี่ สำหรับงานแต่งงานโดยเฉพาะ คือ เมืองผมใช่ไหมเขาก็จะมาแต่งงานกันที่เนี่ย ส่วนมากนะจะมาแต่งงานที่นี่ นะฮะ ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหม มันก็จริงๆมันก็ใหญ่นะ ข้างใน เดี๋ยววันหนึ่งผมจะมากินข้าวที่นี่ให้ดู โอเคนะ ว่าเพื่อนๆ เห็นใช่ไหมนี่ร้านนี่ก็เป็นร้านขายของที่ผมมาประจำนะเพราะว่ามันง่ายผมไม่ต้องมาตะโกนไม่ต้องพูดภาษาอินเดีย ผมหยิบของให้ปุ๊บก็จบ นะแล้วก็ข้างหลังผมนี่ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นรถเมล์มารอรถเมล์นะ ก็นั่นแหละเป็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ตรงนั้น แล้วข้างในก็จะเป็นวัดนะ ก็ นี่ก็จะเป็น temple ที่อินเดียนะเป็นวัดของอินเดีย นะก็มีผมเข้าไปแล้วผมเข้าไปมาแล้วมันก็สวยมากเดี๋ยวเพื่อนๆไว้รอดูวิดีโอดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ข้างในมันสวยมากมันแบบ Amazing อ่ะเข้าใจไหม โอเคก็ สุดยอดI don't know โอเค ก็เดี๋ยว ไปดูกันต่อว่ามันมีอะไรอีก ไป เพื่อนๆตอนนี้ฝนมันก็ตกนะ ซึ่งผมต้องขอโทษด้วยที่ไม่น่าแต่ว่าไม่เป็นไร เพื่อนเห็นใช่ไหมคืออันนี้ก็จะเป็นมัสยิดที่ผมมาละหมาดทุกวันนะ ละหมาดทุกวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนู้นจำได้ทุกคนจำได้ใช่ไหม ที่รถเมล์จะมาจอด ก็เดินมา ก็จะเห็น มัสยิดนะ ก็ถ้าสมมติเราเลี้ยวไปเห็นไหมที่ทุกคนเลี้ยวไปอะ ถ้าไปตรงนั้นมันก็ไม่มีอะไรละก็จะเป็นพวกแบบพวกร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็ แค่นั้นแหละที่ผมอยู่ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากถามอะไรก็ถามมาได้ในคอมเมนต์คือผมอยากตอบมากผมคิดถึงคนไทยมาก ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเค ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะ ก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย